คิดให้ออกสิว่ากุญแจมันอยู่ที่ไหน
ข้างนอกกำลังเถียงกันเรื่องคุณยายเลยจ้าแต่ว่าในรูปเนี่ยเห็นนายปีกับคุณ ก็ชัดเจนแล้วว่าคุณกับนายปีเป็นแฟนกันแม่นบ่จ้า
ใช่สิ ตั้งแต่กรุงเทพจนถึงที่นี่ ก็ยังดีอยู่เลยนี่
นั่นเด้เขาเป็นตอนกรุงเทพอีหลี
แม่น้ำ ใช่ มันต้องอยู่ที่แม่น้ำแน่ๆ
คุณสิไปใส่จ้า
ฟังซัดๆเด้อ ผมกับแม่ยิงคนนั้น
คุณต้องรับผิดชอบฉันนะ
คุณพูดอะไรเนี่ยรับผิดชอบอะไร
ก็คุณทำอะไรกับฉันไว้อะ ฉันอยากกลับไปที่เดิมอะ
นี่เธอก็เห็นอยู่ว่าผู้ชายก็ไม่ได้มีใจแล้วจะมาเรียกร้องอะไรอีกฮะเคยได้ยินไหม ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอ่ะ
ถ้าคุณไม่รับผิดชอบฉัน ฉันไปเองก็ได้
ปล่อยไปโลดลูกถ้าเฮาบ่มีใจ ก็ไม่ต้องไปสานต่อ
มันโมเมนต์จังสั้นครับแม่ผมไปเบิ้งเขาก่อนนะครับ
โอ้ย
ปี
เนี่ยปากบอกไม่สนใจจริงจังแต่การกระทำตรงกันข้าม
แมนแบบนี้ต้องตามไปเบิง
ไปกันนะ
<laughs>
ไปแม่ ไปแม่ ไปเข้าไป
BUGABOOINTER